ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมนุษย์ทุกคนทำอะไรมันก็ต้องมีเป้าหมายนะ เพื่อที่จะได้เก็บผลในสิ่งที่เรานั้นได้มุ่งหวังใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเราใช้คำว่าเป้าหมาย ด้วยการมุ่งไปสู่คำว่าทำไปเรื่อยๆหมายความว่าเป้าหมายของเราคือการทำไปเรื่อยๆถ้าเป็นอย่างนี้เราจะไม่กดดันในชีวิตเราทำไปเรื่อยๆ ด้วยความเร็วแบบเต่าเราก็ทำไปเรื่อยๆถึงที่หมาย เราทำไปเรื่อยๆด้วยความเร็วแบบกระต่ายด้วยความเร็วเราก็ถึงที่หมาย แต่ขอให้เราจะเร็วหรือช้าเราก็ล็อกเป้าหมายของเราไว้ด้วยการทำไปเรื่อยๆนั่นหมายความว่าเราก็จะเก็บผลไปเรื่อยๆ ด้วยความไม่กดดันตนเองมากเกินไป ด้วยสติปัญญาของตัวเรา ถ้าใจนั้นมีความสงบมันก็จะเกิดซึ่งปัญญา แต่ถ้าเกิดใจขาดความสงบมันทำอะไรก็จะเกิดปัญหา และที่สำคัญถ้ายิ่งขาดสติแล้วก็ยิ่งเกิดปัญหาต่อไปไม่จบไม่สิ้น เราทำอะไรต้องทำด้วยความพอใจในสิ่งที่ทำ เชื่อมั่นพอใจทำลงไป ด้วยความเพียรพยายามด้วยความมีใจที่มุ่งมั่น ด้วยความมีสติที่รอบคอบมีปัญญาที่จะได้ไตร่ตรองในสิ่งที่ทำวิเคราะห์วิจัย แล้ววางแผนแล้วลงมือทำ จะด้วยกลยุทธ์จะด้วยกุศโลบายแต่ขอให้ตั้งมั่นด้วยความดีไว้ ถ้าเราทำอะไรด้วยความดีมันก็จะดีแต่ถ้าทำอะไรด้วยความชั่วหรือความทุกข์ด้วยความเบียดเบียนด้วยความทรมานด้วยความไม่สบายใจ มันก็เป็นผลเสียต่อไป ดังนั้นคุมตั้งแต่ใจมีความสงบเป็นพื้นฐานเดินจงกรมนั่งสมาธิกรองใจให้ใจบริสุทธิ์ปัญญามันจะออกมาดีไหวพริบจะออกมาดีทำอะไรมันก็ดีแน่นอนดังนั้นล็อกเป้าหมายทำไปเรื่อยๆจะเร็วหรือช้ามันต้องถึงเส้นชัยแน่นอนในผลของเราสมาธิทำให้เรานั้นผลักดันชีวิตไปสู่เป้าหมายต่อไป เขาเรียกว่ารักษาการเดินทางนี้ต่อไปไม่ท้อถอยแน่นอนสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร